อ่ะ พี่กราฟ
สวัสดีครับ สวัสดีก่อนนะครับ
เฮียกราฟ
ได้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 
วันนี้ถ้าสามเสร็จแล้วก็เต็มที่เลยนะครับ
ไปเลยเนาะ
มาสามเรื่องงานก่อนนิด
<laughs> ครับ
อ่ะเฮีย
อ่ะ
นึง
หน่อยหมอลำไอดอล2ยังไงคะ
ครับ ครับ
ปังมากเห็นบอกว่าซีซั่นนี้ทุ่มงบกว่า100 ล้านเลย
ปังมากเพราะว่าทีมงานเก่งมากครับ
อ่า
ซีซั่นที่แล้วเห็นแล้วเนาะผมประทับใจมากแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่มันมีกระแสยิ่งพอปีที่2เนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าทุกคนตื่นชอบความเป็นหมอลำอะ
ค่ะ ค่ะ
ภูมิใจมากครับ
จะ100 ล้านจริงไหมคะหรือว่ามากกว่า100 ล้าน
พูด
<laughs> พูดได้ใช่ไหมฮะพูดได้พี่
พูดได้พูดได้ค่ะ
เลย
ก็ เหมือนกับทุกๆรายการเนาะเราก็ใส่เต็มที่อยู่แล้วแล้วยิ่ง ซีซั่น2เนี่ยเราใส่เพิ่มเข้าไปอีกเพราะว่าเราจะมีในเรื่องของออนไลน์เพิ่มด้วยครับผม
ความเข้มข้นของซีซั่น2มันเป็นยังไงบ้างคะเฮียมันจะแตกต่างจากซีซั่น1ยังไงบ้างคะ
ทุกคนจำได้ว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะมีคำถามประมาณว่ามันหมอลำหรือหมอร้องถูกไหมฮะทุกคนจะได้ยินคำถามนี้ซึ่งโจทย์นั้นนะถูกต้องแล้วเพราะผมต้องการให้คนที่เป็นคนที่ไม่ใช่คนอีสานหรือคนภาคอื่นเนี่ยได้รู้จักหมอลำก่อนแต่ซีซั่น2นี่นะครับทุกคนจะได้เห็นหมอลำที่เป็นหมอลำจ๋าๆเลยจะมีไม่ว่าจะเป็นลำเพลินลำเดินลำกรลำทำนองขอนแก่นมีครบกาฬสินธุ์มาหมดเลยครับ
แต่แน่นอนว่าในความอลังการปีนี้มันก็เกิดดราม่าว่าทำไมปีนี้เฮียหน่อยถึงไม่เลือกระเบียบมาไม่เลือกหมอลำใจเกินร้อยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ จริงๆไม่ใช่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเลือกไม่เลือกนะฮะมันเป็นประเด็นอยู่ตรงที่ว่าซีซั่น2เนี่ยเราอยากเปลี่ยนเป็นค่ายเพลง
อ๋อ
ครับแล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่เลือกยังอยู่ครบครับแต่อยู่ในอีกบริบทหนึ่ง ให้มันเข้มข้นขึ้นเพราะว่าโค้ชเนี่ยไม่สามารถที่จะให้คะแนนได้ มีหน้าที่เป็นโค้ชอย่างเดียวเป็นโค้ชอย่างเดียว
ก็แปลว่าเราจะเห็นกรรมการของปีที่แล้วมาอยู่ในซีซั่นนี้แต่ว่าจะเหมือนเดิมทุกคน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับก็จะเห็น
ไม่ได้ใครหายไป
ใช่ครับจะเห็นพ่อดาบพ่อเปียเอ้ยไม่พ่อดาบพ่อเอ๊ะนะครับแล้วก็พี่บอยเหมือนเดิมครับ
เห็นว่ามีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มมาอีกหนึ่ง
เพิ่ม
อันนี้แน่นอนครับพูดได้เลยไหมครับพี่
คน พูดได้เลยค่ะ
พูดได้เลยก็จะมีโอ้ยอันนี้ผมดีใจมาก
ยัง
ไม่ได้
ยัง
ยัง
นี่อันนี้พูดได้เลยเลยพี่ไป
ไม่ได้ครับโอเค
ไม่พูดไม่ได้
รอติดตามแต่ว่าเป็นบรมครูที่ทุกคนรู้จักแล้วก็ทั้งประเทศให้ความเคารพอยู่แล้วครับ
พูดไม่ได้รอติดตามแต่เป็นคนที่ทุกคนรู้จัก อืม
อ่ะแต่ก็จะมีคนใหม่ก็คือบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ ใช่ครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นโจทย์เป็นค่ายเพลงเนาะก็จะเป็นโตเกียวนะฮะเป็นปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะแล้วก็เป็น ลำเพลินของบอสโจนะฮะแล้วก็ของพี่แอนเขาครับใช่
มันก็ทำให้เกิดแบบว่ากระแสโซเชียลมันถกกันพอสมควรครับในเรื่องของที่บิ๊กขึ้นมานั่งแท่นเป็นโค้ช
ครับ
อ่า
ว่าถกกันว่ายังไงบ้างครับ
มันเหมือนเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมเพราะว่าบิ๊ก
อาจจะไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย
อ่า
เขาไม่ได้หมอลำ
ประสบการณ์อย่างน้อย
ประสบการณ์ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออุ้ยคำตอบเนี้ยเหมือนจะเคยเจอตอนน้องอุ๋งอิงเนาะซึ่งก็เห็นแล้วฮะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันทุกคนตัดสินที่ตัวน้อง และโค้ชเนี่ยเขาก็ใช้ศักยภาพที่เขาอยู่ในวงการหมอลำมา หรือในโซเชียลต้องยอมรับว่าหมอลำสมัยนี้มันไม่ได้อยู่แค่เรื่องของการรำการร้อง มันเรื่องการใช้โซเชียลให้เป็นด้วยนะฮะงั้น ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคนที่ใช้โซเชียลเก่งตอนนี้ก็คือบิ๊ก
ค่ะ
กับบอสโจถูกไหมฮะอันดับหนึ่ง
แปลว่าในซีซั่น2ก็จะเล่นกับออนไลน์เยอะขึ้นจะเล่นกับคนออนไลน์เยอะขึ้นคนที่เป็นกระแสออนไลน์เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับเพราะมันสำคัญจริงๆการที่จะให้น้องเป็นที่รู้จักไปทั่วทุกคนต้องยอมรับก่อนว่าโซเชียลเนี่ยมันดึงคนรุ่นใหม่เข้ามา
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าที่ทุกวันนี้หมอลำมันบูมอ่ะมันมาจากโซเชียลเพราะว่าพอคนรุ่นใหม่ดูในโซเชียลแล้วเนี่ยก็อยากติดตามอยากไปดูนี่แหละฮะคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในซีซั่น2ครับผม
อืมเห็นพูดถึงองค์หญิงองค์หญิงมาไหมครับปีไอ้
อุ๋งอิงก็ต้องมาสิครับพ่อลูกคู่บุญมีแน่นอนครับมันจริงๆจริงๆมาเกือบครบ ทุกวงเลยครับ
ค่ะ
เราจะเชิญทุกวงมาเลยเพราะว่ามันจะมีเป็นแคมเปญหลายๆแคมเปญมากที่เราต้องทำกันลำเพลินอย่างเงี้ยฮะก็จะต้องมีราชินีลำเพลิน ราชาลำเพลินก็ต้องมาอยู่แล้วครับอย่างเงี้ยครับ
เฮียคะแล้ว
ครับ
คนที่มาสมัครคนที่มา
ครับ
เป็นออดิชั่นเนี่ยจะเกี่ยวไหมว่าต้องเป็นคนที่มี
ครับ
follow เยอะต้องมีพื้นฐานต้องมีอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮีย
ตรงนี้ไม่เกี่ยวเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าหมอลำไอดอลเราต้องการหาอะไรต้องการหาคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เจนใหม่เนาะเพื่อเป็นต้นกล้าของทางวัฒนธรรมอีสานเราเนี่ยส่งออกให้กับคนที่ต่างวัฒนธรรมได้ดูเพราะฉะนั้นเราขายความเป็นตัวเขาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเมื่อไหร่ที่เขามาสมัครเราเราจะหาโค้ชเนี่ยมาดึงเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเขาออกมาให้ได้เพื่อส่งต่อต้นกล้าอันนี้ให้ไปอยู่ในใจของทุกๆภาคให้ได้ครับ
อย่างล่าสุดก็เปิดตัวลูกทีมของแอนอรดีเปิดตัวลูกทีมของบิ๊กแล้ว
อันนี้สำ ครับ ครับ
น้องๆที่เข้ามาเป็นลูกทีมมีใครติดสัญญาแล้วเรื่องสัญญาเฮียเคลียร์ยังไงบ้างคะกับน้องๆแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เหมือนซีซั่น1เหมือนเดิมเลยครับจะสังเกตได้ว่าน้องที่มาสมัครอย่างน้องเจ๋งเป้งเนี่ยฮะก็มีสัญญากับระเบียบหรือขึ้นระเบียบอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราไม่ติดครับเพราะอย่างที่บอกว่าหมอลำไอดอลต้องการอะไรต้องการที่จะเอาคนรุ่นใหม่ที่เขามีเงื่อนไขพวกนี้แหละไม่ว่าจะเรียนจะติดสัญญาหรือจะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขามีศักยภาพจริงๆเนี่ยเราปั้นทุกคนครับ
ค่ะ
อืมกลัวแบบว่าถ้าสมมุติแบบเอ้ยน้องมีชื่อเสียงมากลัวมันจะมีปัญหาภายหลังตามมาไหมครับเฮียแบบผู้เข้าแข่งขันที่มันมีเรื่องของสัญญาต่างๆครับ
ครับ ผมว่าการทำงานปัญหามันมีไว้ให้แก้ครับไม่ได้มีไว้ให้กลัว ยกตัวอย่างเช่นหนิงหนิงครับ น้องหนิงหนิงคำนางใช่ไหมฮะก็ไม่เห็นมีปัญหาเลยก็อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วเขาก็มีความสุขกับหมอลำไอดอลแล้วก็กับค่ายของเขา
แต่ส่วนใหญ่ในลูกทีมก็เป็นคนมีชื่อเสียงและมีสัญญากันมาเกือบทั้งหมด
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเคลียร์ได้ลงตัวทุกคน
คนครับมั่นใจมากเพราะว่าครั้งที่แล้วนี่กี่คนล่ะหนิงหนิงนะครับเนาะแล้วก็เจ๋งเป้งก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
เห็นว่าซีซั่นนี้ทุ่ม50 ล้านเลยครับเฮีย
<laughs> จากลดแล้วเหรอครับ คืองบเนี่ย ใช้คำว่าเราคงไม่ทุ่มไปสเปะสปะหรอกครับเรารู้แล้วว่าจากซีซั่นหนึ่งเราต้องโฟกัสที่อะไรเราก็จะถ้าเกิดมันจำเป็นต้องจ่ายเราก็ต้องจ่ายครับเพื่อให้ได้ซึ่งคุณภาพเราเน้นสำคัญเสมอเลยว่าหมอลำไอดอลหรือทุกครั้งที่ผมทำอะไรเกี่ยวกับหมอลำเนี่ยเราจะเน้นคุณภาพเพราะเราอยากให้มันยั่งยืนอันนี้สำคัญที่สุดครับ
อย่างซีซั่น1เนี้ยค่ะประสบความสำเร็จมากคนก็จะคาดหวังซีซั่น2อันนี้
ครับ
ตัวเฮียหน่อยกดดันไหมคะ
เหมือนทุกครั้งเลยครับ เปลี่ยนความกดดันเป็นทำให้ดีที่สุดดีกว่า ผมเชื่อเหลือเกินว่าทีมงานของผมไม่ว่าจะเป็นพี่ปั๊กหรือทุกคนที่อยู่ใน Workpoint ผู้ใหญ่ที่ใจดีทุกคนอย่างเงี้ยหรือพี่ดาวอย่างเงี้ยที่ทำมาตลอดเนี่ยผมมั่นใจ
มีดราม่ากับพี่ไหมคะ
จริงๆเพราะว่ามันไม่ได้ทำมาแค่หนึ่งฤดูกาลหลังจากจบปุ๊บเนี่ยเราก็ยังทำงานอย่างอื่นกันอีกมันทำให้เห็นชัดว่าสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้แน่นอนครับ
เฮียหน่อยรู้สึกไงบ้างคะพอมีหมอลำไอดอลซีซั่น1อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอตอนเนี้ยคนในกระแสสังคมวัยรุ่นหันมาสนใจหมอลำเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันดับแรกเลยดีใจมากดีใจมากเพราะว่ามันเป็นจุดตั้งแต่ที่ผมเข้ามาหมอลำเมื่อ3 ปีที่แล้วผมก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะเอาหมอลำเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้คนต่างวัฒนธรรมได้ดูให้ได้เพราะมาเริ่มต้นจากตัวผมเลยผมเป็นคนภาคกลางเนาะเรารู้สึกว่าหมอลำมันดีก็อยากให้คนภาคอื่นได้ดูนี่แหละครับคือถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจมากแล้วก็ใช้คำว่า มันเกินฝันจริงๆเพราะว่าไม่อยากจะเชื่อว่าซีซั่นเดียวก็ทำให้คนได้รู้จักได้ขนาดนี้ก็อยากจะฝากทุกๆคนว่า หมอลำอ่ะ
มัน
เปิดใจรับแล้วลองดูมันดีจริงๆครับมันดีทั้งองค์รวมเลยลองไปวิเคราะห์ดู
อืม
ไม่ต้องพูดมันพูดมันจะยาวเนาะแต่ไปวิเคราะห์ดูมันดีทั้งองค์รวมเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างงานหรือผู้เสพหรือตัวศิลปินเองทุกคนได้ผลประโยชน์หมดครับ
อย่างกระแสหมอลำมันก็
ครับ
fever ด้วยครับเฮียมันก็จะทำให้แบบหลายๆคนสามารถแบบลบคำสบประมาทว่าอาชีพเต้นกินรำกินได้อย่างนี้เฮียรู้สึกไงบ้าง
ครับ โอ้โห เรื่องอาชีพเต้นกินรำกินเนี่ยล่าสุดเลยอย่างที่บอกว่าผมเองเนี่ยอยากลบตรงนี้มากเพราะมันเป็นความภาคภูมิใจของตัวศิลปินเองทุกๆครั้งที่ผมเวลาชวนน้องมาหรืออะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ยอมพ่อแม่บอกให้ไปเรียนครูก่อนไปนู่นไปนี่ก่อนผมรู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่ความสุขของเขาอ่ะมันก็จะเป็นปัญหาใช่ไหมฮะนี่แหละฮะก็เลยผมเข้าหากับผู้ใหญ่เลยทางรัฐบาลเพื่อที่จะทำ ใบรองรับอาชีพนี้ให้เป็นเหมือนกับอาชีพอื่นๆเลยครับแล้วซึ่งผู้ใหญ่เห็นพ้องต้องกันแล้วแล้วก็กำลังจะทำให้อันนี้เกิดขึ้นเชื่อว่าไม่น่าจะเกินในเดือนนี้แน่นอนครับ
อืม อืม หลายท่านก็
เฮีย
ครับ
เฮียคะเข้าดราม่าเลยค่ะ
ดราม่าเรื่องไหนครับ
ภาคีนะคะที่เฮียก็เป็นหนึ่งในคณะ
ครับ ผมเป็นรองประธานภาคีหมอลำครับใช่
รองประธานภาคี 2 ล้านยังไงคะฉีกสัญญากับ2 ล้าน
2 ล้านอย่างไรอ่ะ เอาสั้นๆเนาะจะได้ไม่งงคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องภายในที่เป็นมติภายในที่สรุปตรงกันว่า มันมีปัญหาคือศิลปินลงกลางฤดูและถูกฉีกสัญญาด้วยงบที่อย่างเช่น100,000หรือ200,000ซึ่งการจ่ายเงินตรงนี้มันเป็นวงกับวงจ่ายกันหมายความว่าศิลปินคนนี้อยากจะไปขึ้นวงนู้นวงอีกวงนึงก็เอาเงินมาให้จ่ายอย่างนี้ครับเราเลยตกลงกันใน25วงที่เป็นภาคีนะครับว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ย แม็กซิมัมสูงสุดอะปรับให้มันสูงขึ้นหน่อยจะได้ไม่ต้องอยากซื้อตัวกันเหมือนสโมสรนะฮะหรือถ้าเกิดอยากซื้อในราคา2ล้านผมว่าแต่ละวงก็คงจะ happy ถ้าต้องจ่ายกันอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันยังไม่สรุปชัดเจนหรือว่าเป็นกฎหมายออกมาชัดเจนเพื่อบังคับใช้เพราะว่าต้องให้ทางนักกฎหมายท่านดูก่อนดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ได้ปรับตัวศิลปินนะครับปรับตัวคนที่จะฉีกสัญญาหมายถึงว่าคนที่อยากได้ตัวน้องแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเซ็นด้วยและข้อที่สำคัญคือไม่ได้ปกป้องสิทธิผู้บริหารอย่างเดียวน้องที่เป็นศิลปินถ้าเกิดจะเซ็นสามารถเรียกร้องได้ว่าถ้าเซ็นสัญญาแล้วคุณอยากได้อะไรในสิ่งนี้เช่นจะมีเพลงให้ไหมโชว์ฉันจะเป็นยังไงและงานฉันจะมีกี่งานคุณสามารถเรียกร้องตรงนี้ได้วันนั้นผมอยู่ตรงกลางครับผมไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนเลยอยู่ตรงกลางทั้งศิลปินและก็ภาคีเพราะนั้นตรงนี้ผมจะทำให้มันเป็นธรรมที่สุดไม่ใช่ผมคนเดียวสุดท้ายแล้วกฎหมายนี้ออกมาปุ๊บหรือว่ากฎนี้ออกมาเนี่ยก็ต้องลงมติกันอีกครั้งหนึ่งครับแต่เพียงแต่ว่าขั้นต้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวต้นเท่านั้นเองแต่ว่ารายละเอียดข้างในอีกเยอะมากซึ่งผลประโยชน์ตกที่ศิลปินเยอะกว่าครับเดี๋ยวเราจะเอามาแจงอีกทีหนึ่ง
แล้วที่เขาบอกว่าเป็น
ครับ
ผลประโยชน์ของคนรวยเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ยเฮียกับคำนี้รู้สึกไงบ้าง
ผมโอ้โห อันนี้เพิ่งได้ยินเนาะ <laughs> ก็คืออย่างนี้ผมมองอย่างนี้ครับคนรวยคือใครล่ะคือกลุ่ม
หัวหน้าวง
พ่อหัววงแม่แม่ทุกคนใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
ผมมองว่าแต่ละวงเนี่ย60 ปี40 ปี70 ปี ทุกคนผมขอเวลาสักนิดแล้วกันถ้าอย่างเงี้ยผมขอทำความเข้าใจเลย ถ้ามองว่าคนรวยรังแกเด็กหรือคนรังแกศิลปินใช่ไหมฮะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่าศิลปินไม่ได้จ่ายเนาะอันนี้จบเนาะเคลียร์แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งก็คืออย่างนี้ครับ
หัวหน้าวงรังแกศิลปิน
ลองดูลูกทุ่งวงดนตรีลูกทุ่งอะครับกับวงดนตรีหมอลำเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวนี้วงดนตรีลูกทุ่งไม่เหลือแล้วไม่ใช่ว่าคนไม่ฟังลูกทุ่งทุกคนฟังลูกทุ่งไหมครับฟังแต่ว่าคนที่ประกอบการลูกทุ่งอะเขาสู้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าค่าแรงของแรงงานหรือศิลปินมันสูงเพราะนั้นเขาไม่สู้เขาก็เลยเลิกกิจการพวกนี้ไปแต่กลับกันครับคนอีสานเนี่ยเส้นเลือดสายเลือดเขาคือหมอลำคือจะด้วยผมยกให้กับความ ใช้คำว่ายกให้กับความขาดแคลนแล้วกันความเดือดร้อนของชีวิตของคนอีสานแล้วกันอะผมว่ามันเป็นผลดีเลยทำให้เขาสู้กับการมีอาชีพหมอลำ เขาเลยประคองมาตั้ง60 ปีอ่ะบางวง40 ปีประคองมาในระยะเวลานั้นน่ะคุณเคยไปสัมภาษณ์เขาไหมล่ะว่าเขาขาดทุนกันยังไงหรือได้อะไรจนตอนนี้เขาประคองมาถึงณเวลาที่มันโคตรปังขนาดนี้เราควรขอบคุณเขามากกว่าไหมอ่ะ ไม่รู้นะในมุมผมมองอย่างนั้นเราควรขอบคุณเขามากกว่าไหมที่เขาสู้กันบืนกันมาจนมันมาถึงตรงวันนี้ถ้าเกิดวันนี้ เป็นเหมือนวงลูกทุ่งอะครับมีวงหมอลำอยู่แค่ไม่กี่วงสมมตินะฮะมีแค่ไม่กี่วงอะ มันจะบูมไหมล่ะครับ อ่ะถ้าเกิดบอกว่าคนมีเงินหรือใดๆทำแล้วไปรังแก ลองไปตั้งวงลูกทุ่งสักวงแล้วลองทำให้บูมเหมือนหมอลำแล้วกัน อันนี้ก็ฝากให้คิด เพราะว่า มันก็มี หลาย ๆ อย่างแหละ ชีวิตของหมอลำเขา เรียนรู้กันมาแบบนั้นเขาเรียกนะ สอนกันมาแบบนั้น มีชีวิตกันมาแบบนั้น ดังนั้นมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายครับเขาก็กำลังปรับตัวเหมือนกันเพราะโลกโซเชียลมันมาเร็วเหลือเกิน ผมก็บอกกับพ่อๆแม่ๆในภาคีเหมือนกันว่าเราก็ต้องปรับตัวแล้วนะครับ ให้มันเข้าไปในบริบทที่มันถูกต้อง ทุกคนก็รับรู้ แต่ว่าคำว่าปรับตัวจะเปลี่ยนทันทีเลยมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะเฮียและอย่างในเรื่องของ
ถูกไหมฮะ ครับ
10ยกหนึ่งอะคะในปีนี้ที่เฮียแบบจาก7ยกหนึ่งมาก่อนเวลาที่ออกมาอะไรเงี้ย
อ่าครับ อันนี้ในส่วนตัวผมมองว่ามันเป็น ในพ่อแม่เขาคุยกันเนาะหมายว่าบรมครูเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นธรรมเนียมที่ทำกันมา แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะปรับแล้วครับ มันจะปรับไปในที่มันถูกทิศถูกทาง อันนี้เดี๋ยวรอทางภาคีสรุปให้ว่าออกมาเป็นแบบไหน แต่ทางวงเราเองอ่ะอีสานนครศิลป์ใช่ไหมฮะก็ดูตามความเนื้องานอย่างที่บอกว่าอีสานนครศิลป์เนี่ยตั้งมาเพื่อให้ทุกคนมีงาน และทุกคนอยู่อย่างมีความสุข มันก็เลยอยู่ในที่ตรงนี้ที่บอสโน้ตเขา เห็นพ้องว่ามันเหมาะ
อ๋อ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ขัดเพราะว่าการบริหารผมกับบอสเนี่ยแยกกันอย่างชัดเจน
ค่ะ
ผมเนี่ยดูแลในส่วนของที่ไม่มีปากไม่มีเสียง
ค่ะ
เช่น production ทั้งหมด ฉากแสงสีเสียงเวที ส่วนบอสเนี่ยก็จะดูแลศิลปิน ดูแลของค่าใช้จ่ายทั้งหมด ผมไม่ได้ไปแตะ เพราะว่าเขาอย่างที่บอกว่าผมชอบให้คนที่เก่งด้านไหนทำด้านนั้น บอสก็จะมีวาทศิลป์มีวิธีการคุยกับศิลปินได้ดีกว่าผม ผมเองเนี่ยเวลาผมจะเอาคุณภาพเป็นหลัก เวลาทำงานเนี่ยบางทีมันก็จะกดดันน้องๆเกินไปเขาอาจจะไม่มีความสุขครับ
ค่ะ เฮียหน่อยฝาก
เฮียคะสุดท้ายให้ฝากหมอลำไอดอลแล้วก็
ครับ
ค่ายนิวเจนที่จะไปโกอินเตอร์ที่โตเกียวนิดนึง้ค่ะ
โอ ครับอ่ะก็หมอลำไอดอลเป็นใช้คำว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อย่างที่เราต้องการจริงๆ คืออยากให้เป็นต้นกล้าทางวัฒนธรรมอีสานของเราเพื่อส่งออกให้ทุกภาคได้ดูนะฮะสิ่งที่ภูมิใจตอนนี้ก็คือทางภาครัฐก็เห็นดีด้วยกับเราแล้ว อย่างเช่นสิงหานี่ก็ส่งเราไปที่ญี่ปุ่น เพื่อไปแสดงให้คนญี่ปุ่นได้ดูครับผมอันนี้ก็ภูมิใจมากครับ กับปีแรกแล้วทุกคนเล็งเห็นความสำคัญครับผม
โอเคค่ะขอถ่ายรูปเฮียหน่อยนะค
โอเคขอบคุณค่ะเฮีย
ครับ
ะ
ขอบคุณ
อินเสิร์ตหน่อยค่ะเฮีย
ถ่ายรูปหน่อยนะ
ครับ